เชลินออกมาเบิ่งพอต่อซิ่งสาจ้ะ นี่ดิ ใกล้สิเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างนะจ๊ะ มื้อนี้อีพอเพิ่นสิมากางไอ้ซิ่งสาให้เชลินจ้ะ มีเบาะหนังพร้อม เพิ่นสิอีพอสิมากางให้ เชลินออกมาเบิ่งพอต่อซิ่งสาจ้ะ นี่ดิ ใกล้สิเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างนะจ๊ะ เดี๋ยวให้พอต่อเนาะ ต่อบนไปจ้า คนน้อยอยู่พุ่น เชลิน เชลินเอ้ย เฮ้ย เบิ่งอีพอบ่เบิ่งอีพอต่อบ่หืม อีพอต่อชิงสาให้อีละ ขาซีก็เดออยู่ชิงสา <laughs> คนน้อยอยู่พุ่นจ้ะ นอนเบิ่งอีพอต่อชิงสา อีแม่กับเซลีนพากันมานั่งข้างนอกให้กำลังใจอีพอต่อซิงสาจ้า เซลีนก็นอนเมเบิ่งอีพอต่อ ขาซีเกิงเดิงอยู่ แดดก็บ่อ้อจ้ะครึ้มอยู่บ่อยู่ก็ครึ้มแดดเหีย คนน้อยก็แง้นเบิ่ง ไม้อันนี้จะเป็นอันกล้องซ้ายไว้ให้เซลีนเล่นเด้อจ้ะแต่พอเพิ่นยังบ่ทันต่อ เซลีนก็แง้นมาอีพอ ขามันก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ พอเพิ่นต่อก็ได้ <laughs> อีพอต่อไปจังไหนล่ะ หึ ล่ะเอ้ย เออเบิ่งอีพอต่อไว้ล่ะเอาแดดมาแล้วปะนี่แดดมาแล้วแดดมาแล้ว แนมแนมจะแน่น้ำพอเพิ่น อุ่นไว้ละ มีน้อย เหมือนลูกสาวเพิ่นก็ได้ ใกล้สิเป็นและจ้า
Ja, jag ser
ใกล้ละใกล้ละ
Men eh,
เดี๋ยวให้ซิลินไปลองมึงจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวให้พอต่อแล้วก่อนใกล้สิได้นั่งแล้วละ นั่งให้กำลังใจจ้ะ
mitten här så har de en eh,
ไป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  ไปลองไปลองเออ เซลินจะลองซิงสาจ้ะ อีพอกะกางเรียบร้อยแล้วจ้า สิมีสามแบบเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้กระทาสลินใหญ่ก่อน แบบกลางกระทาสลินใหญ่ก่อน ตอนนี้นั่งได้แค่สีฟ้านี่จ้ะ เอาไว้ให้สลินเล่นยามซัมเมอร์จ้ะ แดดออกนกกระฮ้องจิบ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 นกกระฮ้องเพลงจ้ะ ชิงช้าสลินเรียบร้อยแล้วจ้า